อัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันนี้ 30 มกราคม 69 ไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับวันนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางด้านภาคตะวันออก เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อน ในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคตะวันออก ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้จะมีฝนน้อย เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ตอนล่าง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อัปเดตฝุ่นละอองในระยะนี้กันหน่อยค่ะ ภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากมีการระบายของอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ดี สำหรับอัปเดตฝนฟ้าอากาศทีละภาคกันนะคะ เรามาดูที่ภาคเหนือกันก่อน ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง เน้นบริเวณชายฝั่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อัปเดตในส่วนของคลื่นลมค่ะ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตร มาดูที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ